ต่อนะครับช่วงนี้เข้าสู่หน้าร้อนครับคุณผู้ชมหลายคนที่ไปเดินตลาดอาจต้องเจอกับผักบางชนิดราคาแพงนะครับเพราะว่าผลผลิตออกน้อยโดยเฉพาะพริกสดบางจังหวัดตอนนี้ราคาพริกพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ 200 บาทครับผู้สื่อข่าวสำรวจที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาครับพริกสดหลายชนิดปรับราคาสูงขึ้นนะครับคุณผู้ชมเช่นพริกกะเหรี่ยงเด็ดก้านจากกิโลกรัมละ150 บาทปรับเป็น260 บาท พริกขี้หนูแดงจากกิโลกรัมละ100ถึง120 บาทปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ250 บาทพริกชี้ฟ้าเขียวเด็ดก้านจากกิโลกรัมละ60 บาทปรับขึ้นเป็น80 บาทและพริกชี้ฟ้าแดงเด็ดก้านจากกิโลกรัมละ110 บาทปรับเป็น130 บาท พ่อค้าขายผักบางรายบอกว่าก่อนหน้านี้สั่งพริกมาจากจังหวัดสงขลาครับแต่หลังจากน้ำท่วมใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนมาสั่งพริกจากแหล่งปลูกในพื้นที่ภาคกลางก็ทำให้ต้นทุนค่าขนส่งสูงขึ้นประกอบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้พริกออกน้อยจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดและราคาก็สูงขึ้นส่วนที่จังหวัดขอนแก่นครับแม่ค้าส้มตำ บางรายนะครับอย่างเช่นที่หมู่บ้านการเคหะตำบลเมืองเก่า ต้องนำพริกแห้งเนี่ยมาใช้แทนพริกสดเพราะว่าราคาพริกสดสูงขึ้น ไปถึงกิโลกรัมละ2 บาทขอไปครับไปถึงกิโลกรัมละ200 บาททำให้แม่ค้าบอกว่าถ้า200 บาทแบบนี้แบกรับต้นทุนไม่ไหวครับก็เลยเขาบอกว่าเขาเปิดร้านขายส้มตำเนี่ยมากว่า30 ปีแล้วนะครับสำหรับร้านนี้ ไม่เคยเจอพริกสดราคาสูงถึงกิโลกรัมละ200 บาทมาก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยเคยซื้อพริกกิโลกรัมละ50 บาทแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยพริกสดขึ้นราคาจึงทำให้ต้องใช้พริกแห้งแทนไปก่อนครับ
ก่อนปีใหม่นู่นตั้งแต่ก่อนปีใหม่มันขึ้นพอเรารู้เราก็ไม่สั่งไม่เอาเลย มันก็แล้วแต่เนาะ40 50มันก็ ขยับทีละหน่อยละหน่อยไง
อืมอืมอืม
เออแล้วก็พอถึง100ฉันก็ไม่ซื้อละไม่เริ่มจะเอาครึ่งโลพอ
ค่ะ อืม
เออถ้ามันถูก40 50เนี่ยก็เอาวันละ3 โล
อืม
เอาพริกแห้งแทน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากพริกสดเป็นพริกแห้งเลย
ใช่ เอาพริกแห้งแล้วถึง200เราก็มันก็ยังดีกว่า เอามาวันละครึ่งโล
อืม
แต่ช่วงปีใหม่เอาวันละโลละโลเลยพริกแห้ง
ลูกค้าเขามีถามไหมว่าอยากได้แบบส้มตำพริกสดอะไรเงี้ย
มี มีพริกสดมีไหมไม่มีเราบอกไม่มี คือไม่มีก็แล้วแต่จะ
จะซื้อหรือไม่ซื้อ
ใช่จะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่เขาอันนี้
อืม
เราบอกว่าเราไม่มี
อืม
เขาไปซื้อมาโอ้ยทำไมมันแพงอย่างนี้เขาว่า
อ๋อ
<laughs> เอาก็เรื่องของคุณแล้วคุณอยากกินพริกสดเนาะก็บอกเดี๋ยวจะไปซื้อพริกสดมา20
อ๋อ
เม็ด20 บาท
อืม อืม
เม็ดละบาท
อืม
คุณผู้ชมครับแม้พริกจะขึ้นราคานะครับแต่คุณเพ็ญนภาแม่ค้าขายส้มตำคนนี้แหละครับเธอบอกว่าจะขายส้มตำราคาเดิมนะครับก็คือครกละ30 บาทถ้าลูกค้าอยากกินส้มตำใส่พริกสดก็สามารถนำพริกไปเองได้นะครับเพราะเข้าใจว่าความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกปีเนี่ยจะมีช่วงที่ผักบางชนิดราคาสูงครับก็มาจากปัจจัยที่ต่างกันส่วนพริกสดที่แพงช่วงนี้มาจากความต้องการของตลาดตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่และมีต้นทุนการขนส่งที่เพิ่มสูงขึ้นประกอบกับแหล่งปลูกพริกในหลายพื้นที่ภาคกลางได้รับผลกระทบจากอากาศที่แปรปรวนทำให้ผลผลิตน้อยลงส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็มาจากน้ำท่วมส่งผลให้พริกปรับราคาสูงขึ้นตามกลไกตลาดครับ